วันนี้เราจะมาทำข้อ เก้า กันนะคะ โจทย์บอกว่าจงแปลง เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ฐาน สิบ ให้เป็นฐาน สิบหก นะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อ่ะ แม่เราก็เขียนเป็น เขียน เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนนี้เราจะใช้วิธีหารสั้นนะคะ หารด้วย สิบหก หารด้วย สิบหก ก็จะได้ สี่ร้อยเก้าสิบสอง นะคะ เศษสาม ก็จะได้ สี่ร้อยเก้าสิบสอง อ่า นั่นก็จะเศษสามนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบสอง หาร สิบหก ได้ สามสิบ นะคะ อ่า ได้ สามสิบ จะเศษ สิบสอง นะคะ สอง คือเท่ากับ C นะคะ อ่า ตัว C อ่ะ เรามาหารกันต่อเลยนะคะ สิบหก หาร สามสิบ นะ จะได้ หนึ่ง นะคะ ก็จะเศษอยู่ที่ สิบสี่ นะคะ โอเค สิบสี่ จะเท่ากับ e อ่ะ ตัว e เรามาเรียงคำตอบกันนะคะ อ่า เราจะเรียงแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ E สี่ สาม ฐานสิบหกนะคะ